โอ้กลับมาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้ว โอเคครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Need More Building หรือว่า Need More Bye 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 โอเคครับผมก็จะเริ่มมาเล่นเลยนะครับ อ่ะ อ๋อ โอ้เพราะว่า มันว่านาฬิกามันว่าฉันจะลืมปิดนาฬิกาปลุกฉันนะ นี่ฉันก็สามารถกลับไปนอนได้ละต่อได้ละ ฉันรู้สึกว่ามันดีขึ้น เอ่อผมอาจจะแปลอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าให้เราไปที่ห้องน้ำ เพื่อเตรียมพร้อมและเตรียมพร้อมไปห้องน้ำและเตรียมพร้อม อะไร เฮ้ยนี่มัน เรื่องราวมันล่าหมาตาได้พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด กินเลยดีกว่า อะไรทำไมถึงมีน้ำมาอยู่ที่นี่ แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะดี โอ้ดูเราเป็นฮีโร่แล้วโอ้เออนั่นอะไรอะ ฮะ อะไรอะไรอยู่ในส้วมเนี่ยโอ้ สกีบีดีดบดบดบ yes yes อะไรเนี่ยเขาให้มองกระจก อืม มอง จ้องเข้าไป ฮะ ทำไมฉันถึงหยุดมันไม่ได้ เอาไปเตเขียม คุณโป๊ะ เอาเอาเผื่อออกนอกบ้าน เอามา อย่าง เอาไม่ใช่ ห้องไหนห้องห้องนี้เนี่ยเออเออเจอละ เออคุณปู่ผมมีเรื่องที่แปลกมากๆเลยแค่ ผมจ้องไปที่กระจกแล้วมันก็ระเบิดไปเลยอ่ะ อ้อวันนี้ร้านลักนั้นว่า เราจะได้เอ่อค้นพบสูตรในการ mocking ฉันแล้วสินะ เอ่ออะไรนะ เออมันคืออะไรอ่ะ มันคืออ๋อบลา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 ยาวไปไม่อ่านครับ เอาเป็นว่าสรุปใจความง่ายๆคือถ้าเราจ้องอะไรนานๆมันจะระเบิด หรือเปล่า อ๋อโอเค เออเขาบอกให้เราไปลอง โอเคครับผมจะม็อกให้มากกว่านี้ โอเคดีฉันขอจับที่คางด้วยหน่อย บายบาย เออคันมันแหลมไปนิดนึงแหลมไปหนึ่ง โอเคผมจะออก ม็อกทีวี ทีวีแกไม่หลดเนี่ย บายบายอ้าว เฮ้ยบักเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมบัก ทำไมอยู่เนี่ย ทำไมผมบักเนี่ยเจอกล้องแล้วน่ะ สวัสดีครับ เออนะคุณช่วย เช็คเอ่อกรามของผมหน่อยได้ไหม โอเคได้ฉันขอดูหน่อย ความแหลมอยู่ที่สอง กากเออโอเคครับ ไปม็อกหน้าต่าง bye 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 บัม bye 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 เฮ้ยแต่ทำไมห้องนี้มันคุ้นๆจังเลย เออมันเหมือนเกมเกมหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้ มันเกมใน Roblox แหละไม่ใช่ Need More Heat ด้วย นี่ระเบิดบอม อ๋อใช่ Need More Chaos ไงห้องนั้นอะเหมือนใน Need More Chaos เลยบอม เจอซะระเบิด easy จัด bye bye เหลืออะไร บล็อก bye bye ระเบิด บัม ไปไปห้องนี้ห้องนี้เฮ้ยจุ๊บ bye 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 ทำไมเวลามันค้างมันค้างที่เจ็ดโมง bye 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 โอเคเหมือนว่าเหมือนว่าไอ้พวกกระจกจะระเบิดหมดละ สวัสดีครับ เออผมคิดว่าฟันดีเนาะไหนจับซี สิบเอ็ด โอเค keep going โอเคได้ ไปมอกเตียงของคุณ บ๊ายบาย บัม เอ้ยได้ความสามมาสองไงได้ความแหลมมาสอง ตายคิดว่าเราเป็นบ้า เออ อู้ความเร็วสิบสอง โอเค ทำไมเมื่อกี้ออร่าเลยวะที่ออร่าเลยวะ ไปมอก คนที่อยู่ด้านนอก เอาเลยครับคุณขาน้ำมะนาว เขาเป็นมอกอะไรอะแล้วเสียงอะไร อ๋อ บายบาย ว้าวน่าจะเก็บนานน่าดูนั่นผมออร่าอะไรจากตัวผมด้วยนะ ไม่มีอะไรมั้ง สวัสดีครับ อืมจับ โอเคเป็นความเร็วที่สิบเจ็ด ไอ้ม็อกมากกว่านี้ ไอ้ม็อกนั่นแน่ผมว่าแล้วว่าไม่ม็อกไอ้คนเลมอนเนด เออพี่ผมมีอะไรจะให้พี่ผมมีอะไรจะให้พี่ดูหน่อย อะไรเหรอไอ้โน่ เออขอโทษต่อสิ่งนี้ด้วยนะอะอะไรนะจัด อืมเหลาขา พี่โอเคเปล่าพี่อ๋อโอเคเขายังโอเค ไม่เห็นออร่าเลย แล้วแบ็คแฟตจะขึ้นตรง อ่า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 จบ โอ้ยสามสิบเจ็ดเลย โอเค มอคคา อืมน่าโหลสิครับบายบาย อุ้ยได้มาห้าสิบเลยว่ะอ้าวอ๋อนึกว่าจะออกไม่ได้ซะละ แต่เท่าไหร่ มีเอ้ยแปดสิบเจ็ดแล้ว โอเคไปต่อไปต่อไป mob painting เอ้ยบายบายบายเอาถ้ามันม็อบแบบพวกพวกอะไรที่ไม่บล็อกเยอะๆมันจะม็อกเร็วมากเลย เฮ้ยเปิดปิดประตูเล่น แล้วนี่อะไรตู้ไม่ทำไม นั่นแหละโดนม็อกไปนะ นี่แหละม็อก ข้ามเลยด้านบนนี่นับไหม เอาไม่นับ อืม painting ไม่มีเลย แล้วนี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ เหมือนจะไม่เหลือ painting อะไรแล้วนะ นี่หรอ อะไรอ๋อมิวกี้ อะไรวะ อะไรคุก เอ้ยเจอภาพแล้วเจอภาพแล้ว บัมไปซะ ไม่มีภาพแถวนี้ ดูคุกกี้สิ อืม อ๋อเนี่ย อ๋อ painting อ๋อ painting อยู่ตรงนี้หรอ งั้นผมไม่เห็น นะครับ สกิบิดีม อืม อุ้ยเก้าสิบหก ม็อกคิทเช่น วันนี้เราอยู่กันรายการ Hell Kitchen อ้าว ได้คุกกี้แล้วเอาแล้วคุกกี้ทำอะไรได้เอาให้เขาเหรอ เอาไม่ อ๋อวางคุกกี้ที่ table eat คุกกี้ กี้เลย เชี่ย ใครเนี่ย คุณเป็นใครอะ เอาคุกกี้ผม ไอ เอ้ยคุณไม่รอด bye bye เอา bye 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 เอ้ยยังได้โอเคอยู่ เออ เจอหน่อยเจอหน่อย เออ เจอกูดกูดกูด บายบาย ระเบิดไปซะ กระจอก อ๋อ noob noob จัด noob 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 อ้าว เอ้ยได้ ending อะไรเนี่ย ทำไมจู่ก็ได้ ending นี้วะ ไม่เป็นไรแต่คลิปนี้ คลิปนี้น่าจะ น่าจะไม่ถึงสิบหกนาทีหรอกมั้ง น่าจะได้อีกสัก ending หรือไม่ไม่เอาดีกว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับถ้าใครอยากเล่นเกมตามผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างนะครับไม่ใช่ลิงก์เป็นแค่ลิงก์ที่แปะว่าผมนำลิงก์ เกมไม่เป็นหรือถ้าผมทำเป็นผมจะลองดูนะ เงียบสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ